จบครึ่งแรกนะฮะศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แมนยู0นะฮะ
แมนยู0
แมนยู 0ไป2แล้วอีกสัตว์
แมนซิตี้
ก็ไม่ได้มีอะไรผิดคาดอะนะฮะเล่นเกมรับแล้วก็เสียประตูเร็ว แล้วก็2ประตูเนี่ยนะครับที่แมนยูเสียเนี่ยความผิดพลาดของกองหลังล้วนๆนะฮะประตูแรกเอริกไบยี่ก็สกัดผิดเหลี่ยม
ล้วนๆใช่
ถ้าเราดูภาพช้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้
เออ
ไม่น่าจะถึงขนาดโดนกดดันถึงขนาดต้อง
ใช่
ทิ่มประตูเข้า ตะข่ายตัวเองนะฮะ
ครับ
ส่วนประตูที่2นี่นาทีบาปด้วยนะฮะมาโดนทดเจ็บเป็นลุคชอ
ทดเวลา ครับ
ปล่อยบอลตกผ่านหน้าไปเพราะคิดว่าบอลออกหลัง
ใช่
ไม่คิดว่าคู่แข่งจะแอบเข้ามาข้างหลัง
ใช่
นะฮะเขาก็ยิง นะยิงไปบุมแคบนิดเดียวเองกลายเป็นว่า WDKR เนี่ยเซฟมาทั้งเกม ก็มาพลาดอีก
ใช่ ใช่
นะคือยืนปิดเสาแรกไม่ดีอีก
ลูกนั้นมันก็มันผวาแล้วแหละเพราะก็
นะ มัน
ไม่คิดว่าแบร์นาโด
เขาเรียกว่ามันกระทันหัน
เออ
มันฉุกละหุกนะ
แต่ลูกนั้นก็ถือว่า โอ้ประตูที่สองมันสำคัญเลยนะแทนที่จะจบครึ่งแรกตามลูกเดียวอ่ะ
คือตอนที่เราดูเกมกันอยู่เนี่ย3คนเราก็คิดว่า ถ้ายังตื้ออยู่สักหนึ่งประตูเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีจังหวะจับพลัดจับผลู
อ่าเหมือน
อย่างเช่นช่วงกลางครึ่งแรกเนี่ยนะครับมีจังหวะสวนเข้าไปโรนัลโดก็เกือบทำประตูได้นะอยู่ครั้งสองครั้ง
ครึ่งแรกก็มี โรนัลโดนะ ใช่
ก็มีแค่นั้นแหละครับก็บอกแล้วโรนัลโดบอล นะก็คือพึ่งพี่โดซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนการต่อบอลคุณภาพการต่อบอลเนี่ยมันชัดเจน
โอ้โห
นะแมนซิตี้เนี่ยเขาต่อบอลแม่นยำมาก 90% เนี่ยความแม่นยำของเขาส่วนแมนยูเนี่ยนะครับ
อ่า อ่า ครับ
จ่ายขาดมั่งเกินมั่งแล้วเพราะโดนเขา press เข้ามาโดนเขาบีบเข้ามาธรรมดาเนี่ยเขาไม่บีบ
ใช่
มึงก็จ่ายเบี้ยวกันอยู่แล้ว อันนี้พอเขาโดนบีบปุ๊บโดนเขาเร่งโดนเขากดดันก็ยิ่งลุกลี้ลุกลนจ่ายบอลแล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งผมไม่เข้าใจพ่อไม่เข้าใจตุ้ม
วันมิดเหรอ
นะฮะ บอลจ่ายไปนะฮะทางปีกขวาวันวิสก้า
ปีกขวา
เติมขึ้นมาเลยเป็นเส้นตรงเลยมีพื้นที่
พื้นที่ พื้นที่โล่งเลย
มีเวลาเงยหน้าเนี่ยบรรจงเปิดโค้งๆเข้าไปได้
ครับ ได้
แม่งไขว้ล็อกไอ้สัตว์ แม่งไขว้ล็อกเสียเวลากองหลังเทลงมา คืนให้บรูโน่ไปเคาะบอลกันหน้าประตูอีก 3-4 จังหวะไอ้สัตว์
ลูกนั้นเนี่ยพื้นที่
กูไม่รู้จะปั้นมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรแล้ว
โยนเลยก็ได้หรือแตะอีกทีนึงยังได้เลย
มันบรรจงเปิดได้เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่แต่เขาไขว้สวยนะ
เพื่อ
ไขว้สวยแต่เพื่ออะไรไม่รู้
เพื่อ
ตอนนี้โบ๊ทมีโอกาสทำสถิติมากเลย
ครับ
ไม่ต้องมีโอกาสทำสถิติแล้วครับ
ไหน
มันจบแล้วฮะ
พี่จอม
ลองนึกดูดิครับว่า
อะไรเกิดขึ้นได้
คุณโบ๊ท
ครับ
แมนยูจะเอาอะไรไปตีเสมออ่ะ มันมีแต่จะโดนเพิ่ม
อืม ครับ
อ่ะก็บุกไงพี่คือเปิดเกมบุกไปเลยใช่ไหมเกมลุกแรกไปเลย
คือเมื่อกี้ตอนผ่านครึ่งชั่วโมง
อ่า
คือผมก็ยังพูดกับพี่จอหันพูดกับพี่จอมนะพี่ตุ๋ยก็น่าได้ยินเนาะเพราะว่าคือโอเคทรง
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า โบ๊ทติดไวเลสยังติดไวเลสก่อน
อ๋อ โอเค
อ่า
ทรง ทรงมันไม่ดีก็จริงแต่ถ้ามันครึ่งหน้ามันจบ1-0
อ่า อ่า
เอ้ยมันยังพอมีความหวัง
ใช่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 
โอ้โหแล้วมาโดน45ซึ่ง2ลูกทั้ง2ลูกมันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลนะ
อืม
มันเกิดจาก individual นะแต่
อ่าอ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะฟุตบอลอ่ะ เมื่อใดก็ตามอ่ะที่การ organize เกมรับแย่
อ่า
ความผิดพลาดแบบ individual มันจะเกิดขึ้น
มันจะตามมามันจะตามมา
ใช่มันจะ follow กันมันจะ follow กันซึ่งจะเห็นว่าการจัดระเบียบเกมรับทั้งรับทั้งรุกแย่
ใช่ใช่
แย่
พูดว่า
อืม
มาก
เกมลุกเราไม่เห็นเลยแต่ลูกที่สองมันเหม่อจริงๆนะมันเสียดายแทนอ่ะ
คือ เกมลุกผมมองอย่างนี้พี่คือการที่เวลาเราตั้งเกมเซตเกมเนี่ยโดยเฉพาะสมัยนี้แล้วโดยเฉพาะกับโซชาเนี่ยก็นิยมที่จะจากหลังขึ้นหน้าอยู่แล้วโดยการ passing ขึ้นไปแต่อย่างพี่จอมบอกว่าการรับส่งบอลก็คุณภาพแย่ทีนี้เนี่ยพอใส่เกมรับมา5ตัวแล้วยืนต่ำ
เออ ชอนี่ อ่า อ่า อ่าหลังขึ้นน่าใช่ อ่า อืม อ่า
นั่นแปลว่า นักเตะแมนซิตี้โดนเป๊ปสั่งให้เดินขึ้นมาชิดหมด
อ่าอ่า
อืม
พอเดินชิดหมดมันก็เสมือนแล้วว่าโดน
อ่า
pressing สูงโดน high pressing
อ่าอ่า
ซึ่งแก้บอลก็ไม่ได้เตะขึ้นมาก็เตะเหมือนเตะบอลอัดกำแพงอ่ะพี่
อ่า อ่าก็เสร็จแมนซิตี้หมด
คือจะเห็นได้ว่ามันจะมีช่วงที่โรนัลโด้เดินแบบกูมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เดินอยู่คนเดียวกรีนวูดเนี่ยไม่เห็นเลยช่วงแรกเพราะอะไรเพราะว่าลำเลียงบอลจากหลังขึ้นหน้าไม่ได้
ใช่ อืม
ในเมื่อจุดเริ่มต้นมันเล่นเกมรุกไม่ได้แล้วเตะบอลไปเสียปุ๊บมันต้องถอยมาตั้งรับ
อืม อืมเนี่ย
เนี่ย
คือจังหวะของแมนยูไนเต็ดที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นลักษณะฉาบฉวยอะนะ
มันแคนนอนกันหมด ใช่
คือมันต้องเป็นลักษณะนั้นแมนซิตี้อาจจะมีเสียบอลบ้างแล้วพยายามโต้ให้ได้แต่ว่า
คือจริงๆมันก็หวังได้นะพี่ถ้ามัน 1-0 แล้วเกมฉาบฉวยไง
เออ
ถูกปะ
ก็ต้องปรับโหมดให้มันบุกขึ้นแหละเพราะถ้ารับอย่างเดียวมันก็รอโดนอีกอะพี่จอม
คือตอนนี้มันมีอยู่2ประเด็นนะฮะจริงๆอ่ะถ้าจบครึ่งแรกด้วยการตามอยู่
เออ ลูกเดียว
1 ประตูเนี่ยครึ่งหลังอ่ะยังไม่จำเป็นต้องโหมด้วยซ้
รอมันพอขอ
อืม
ำเล่น
ลูกเดียวไง
เล่นรอจังหวะไปเรื่อยๆเล่นเอาไม่เสียประตูเพิ่มไปก่อน
ใช่อ่า อ่า
นะครับแล้วค่อยมาขยับถ้า20นาทีสุดท้ายเนี่ยยังตีเสมอไม่ได้ค่อยปรับเอาหลังออกมาสักคนนึง
อ่า
อืม
ใส่แรดฟอร์ดเข้าไปสักตัวนึง
อ่า
แล้วก็เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียก็ได้แต่ตอนเนี้ยพอมันกลายเป็น
อ่าอ่า
2-0 คุณเล่นรับมันไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ใช่
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ใช่เนี่ย
นะคุณต้องรุกเลยแต่รุกเนี่ยมันก็มีโอกาสตีไข่แตกและก็มีโอกาสโดนเพิ่ม
นั่นน่ะสิพี่
ซึ่งถ้าดูจากรูปเกมเนี่ยโอกาสโดนเพิ่มมันสูงกว่า
เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่
คือสิ่งหนึ่งที่ผม ไม่เข้าใจก็คือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะ
อ่า ครับ
คือเล่นเกมรับก็โดน
อืม
แล้วทำไมไม่เล่นเกมรุกวะ
ใช่
อืม
ในเมื่อคิดตั้งแต่แร
เออ
เออเออจริง
กว่า มึงเล่นเกมรุกตามสไตล์ไปมึงอาจจะแพ้อย่างที่
ครับ
เออ
อาจจะแพ้ก็ได้แต่ว่า
อืม
แต่ก็ได้บุกกันนะแล้วก็ได้ความ
แต่ก็ได้บุกได้ลุ้นได้สนุกได้ความที่เป็นแบบ
เออ
สไตล์การเล่นอ่ะ
เออ
เล่นแบบตามทรงของตัวเองอ่ะ
เออพอเล่นรับทีไรก็โดนอะนะ
คือเล่นรับเพื่อเอาเซฟ
เออ
ก็ยังโดนอยู่ดีอ่ะเราจะเล่นรับไปทำไมอ่ะพี่
เออไม่แต่ว่าที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดเล่นรับกับแมนซิตี้แล้วได้ผลไงใช่ป่ะ
อืม ก็มันนำก่อนไง มันชิงจังหวะขึ้นนำได้ไงคือถ้าขึ้นนำได้โอเค
อย่างฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมเออ เออแต่นี่โดนแล้วโดนเร็วด้วยโดนแค่7
นะฮะ
นาทีเอง
อืม
นะ พอไปโดนเร็วมันก็
นี่ผมดูยังไงก็น่าจะสกัดได้ดันไปโดนหน้าแข้ง
แล้วโอ้โหวันนี้นี่ DKR เขาก็ป้องกันเยอะนะ
โอ้โหสี่เซฟ
อืม
ช่วยอีกเยอะเลยอ่ะ
สี่เซฟ
อืม
ก็ ดูจากรูปเกมครึ่งแรก แก้ยังไงดีเนี่ย
โอ้คนดู 20,000 แล้วนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้อนรับทุกท่านด้วยที่เม้นต์กันเข้ามา
เข้ามา เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน
มีน้องเบนซ์อาบาเช่บอกกำลังกินหมูหันอยู่นะฮะ
เอาเบนไม่ดูบอลเหรอเฮ้ย
คราวแล้วมากินหมูหันพระราม 5แล้วโดนไป5ดอกแดงเดือดอะไอ้เบนซ์มึงรีบไปกินอย่างอื่นก่อน
เอ็นบอกวันนี้สั่งหมูหันพระราม7มา
โอ้ยกุย
ฮะ
แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้พรุ่งนี้กูก็ไปห้างไม่ได้อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอต้องหลบหลบซ่อนๆอีกแล้วเหรอพี่อะไรอะไรโบ๊ทมีอะไร
ไปไม่ได้อีกแล้ว
ดูช็อตนี้นะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวดูพี่ดูมันเช็คล้ำหน้าพลาดแล้วนะ
เอาบอกเล่าหน่อย
อ่าโบ๊ทบอก
แล้วดูแม็ก
เล่าหน่อย
แล้วพี่
ควายวิ่งนะ แทนที่มันจะตามตัวนี้มามันกลายเป็นชอไอตัว
อืม อืม
เออ
แรกมาก็โล่งเห็นปะ
เออ
เนี่ยคือการยืนตำแหน่งของกองหลังอ่ะมันยืนผิดเลยอ่ะ
อ่า จังหวะที่แมนซี่หลุด
เออ
ใช่ไหม
หลายคือทั้งเช็คล้ำหน้าพลาดทั้งวิ่งตามตัวประกบพลาด
ไม่รู้ อ่า
อืม
เงี้ย
เหมือนสับสนว่าไม่รู้จะประกบใครอ่ะ
มีคนเม้นต์มาเนี่ยเรื่องของโยอันเนี่ยเยอะนะฮะผมบอกให้เลยว่ามันไม่เกี่ยวกับโยอันแล้วล่ะครับ
ใช่ไหม
คือวันนี้มึงเอาพ่อโยอันมามันก็แพ้ฮะ นะฮะมันก็โดนอยู่ดีครับเอาใครมาเอาพี่ตุ้มมาเอาเบนซ์อาบาเช่เอาหมอแหลบมาก็ไม่น่ารอดหรอกครับ นะฮะเอาเชอรี่สามโคกมาก็ไม่น่ารอดหรอกครับ
ถ้างั้น
มันไม่เกี่ยวกับไอ้โบ๊ทแล้วฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวหลังทีมชาติเอาไอ้โบ๊ทมาอีกนะพี่
ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่า
เออผมเพิ่งนึกออก
อะไรนักหนา
อะอะไรอะไร
พอดีเลยอ่ะ ทำไมครั้งที่แล้วมีสาวอ่ะ
ทำไมอ่ะคราวที่แล้วมันเกม
คือทำไมผมมาสี่ครั้งไม่มีสาวเลยอ่ะ
คราวที่แล้วมันเกมใหญ่มันแดงเดือดนะ
ไม่คราวแล้วคราวนู้นไอ้เชอรี่น้องเชอรี่เขาก็อยากมาเซอร์ไพรส์
มีสาวมาเดี๋ยวโบ๊ท อ๋อ
เขาอยากแบบโผล่มาเจอกับแฟนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะผ่านมาแถวนี้พอดี คอมเมนต์นี่มาเยอะนี่เขาบอกหนูขอหมูหันพระรามสี่พอค่ะพี่แต่ว่าอ่ะ
นะครับ เอางี้ดีกว่า โบ๊ท
ครับ
สมมติโบ๊ทเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมปีศาจแดง
ครับ
ปรับยังไง
คือยังไงมันก็ต้องเสริมเกมรุกพี่
เอาหลังออกไปสักตวง
ใช่
เอาใครออกเดียแม็กควาย
ถ้าเป็นผมผมว่าแม็กควายออกนะ
เอาแม็กควายออกไปเลย
ผมมองว่าวันนี้คือโอเคไอ้ที่มันชัดๆโอเคมันอาจจะเป็น 2ประตูที่เสียคือไบยี่กับลูกชอ
อืม อืมอืม
อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะคือผมมองวิธีการเล่นนะตอนนี้เนี่ย
อืม
ทั้งเช็คล้ำหน้าพลาดมองตัวประกบพลาดอะไรพลาดเนี่ยคือตอนนี้เกิดขึ้นกับแม็กควายแล้วไม่ใช่แค่เป็นนัดนี้
ครับ อ่า
ช่วงหลังๆอ่ะเริ่มเป็นบ่อยเพราะฉะนั้นนั่งไปนั่งสงบสติอารมณ์ก่อนบ้างไหมอะไรเงี้ยคือผมพยายามพูดเสมอว่าการเป็นกัปตันทำไมต้องการันตีตัวจริงวะ
อ่าเป๋ อ่า อ่า
ทั้งที่บางทีฝีเท้าอาจจะไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า
ผมก็เห็นหายเจ็บกลับมาไม่สมบูรณ์นู่นนี่ก็ตะบี้ตะบันลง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 อยู่อย่างนี้อะไรเงี้ย
ต้อง
อ่า
ครับ
เปลี่ยนกัปตันทีมไหมเป็นโรนัลโด้ดีกว่าไหม
โซชาไม่กล้าเปลี่ยนหรอก
ไม่กล้าเปลี่ยนอีก
โซชาไม่กล้าเปลี่ยนหรอก
อ่า
จริงๆคริสเตียโนโรนัลโด้เขาก็เป็นกัปตันทีมทุกที่นะช่วงหลังเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่เขาบารมีสูงขึ้นมาเนี่ย
อ่า
โอ้
ก็ต้องใช้แล้วก็มันการันตีตัวจริงไม่ต้องเป็นกัปตัน
ใช่
แล้ว
ทีมก็การันตีตัวจริงอยู่แล้ว
แต่จริงๆจริงๆเรื่องเปลี่ยนกัปตันทีมเนี่ยมันสามารถมันอยู่ที่โค้ช มันไม่ได้มีกฎว่าไม่ได้มีกฎว่าลงทะเบียน
ก็เปลี่ยนไปเลย
อ่าใช่
ว่ากัปตัน
เออ
ใช่
ทีมแล้วห้ามเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนได้
แต่ ผมมีประโยคนึงให้
อืม
ว่า
ก็คือว่า โค้ชหรือผู้จัดการทีมเนี่ย
อ่า
มักจะตั้งกัปตันทีมเนี่ยที่มีบุคลิกใกล้เคียงกับตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
70-80% เป็นแบบนี้
เหรอจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
70% เป็นแบบนี้
เออ
คือเขาจะต้องการคนที่เป็นเหมือนเขาแล้วไปอยู่ในสนาม
อ่าไปอยู่ในสนาม
อืม
บุคลิกแบบคล้ายๆเขาสไตล์คล้ายๆเขา
อ่า อืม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 
ถ้าอย่างโค้ช hardcore หน่อยเขาก็จะได้ลูกได้
อ่า ก็กัปตันทีมก็จะ hardcore นิดนึงดุหน่อยอ่า
นั่งกัปตันที่ hardcore หน่อย ถ้าแบบโค้ชสุภาพบุรุษก็กัปตันทีมก็จะแนวสุภาพบุรุษหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า งั้น แม็กควายก็สุภาพบุรุษ
ก็โค้ชนิ่มๆก็โค้ชนิ่มๆไงโค้ชสไตล์นิ่มๆไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย
แต่แม็กควายเขาไม่ค่อยยิ้มนะ อ่ะอ๋อนิ่มๆแม็กควายนี่จะโดนก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่นะเพราะว่ามันก็อาจจะความคาดหวังเยอะด้วยกัปตันทีมด้วยแล้วก็เป็นตัวหลักในเกมรับด้วยไง อ่ะพี่จอนเหรอพี่ถ้าพี่เป็นโซชาเนี่ยครึ่งหลังโอ้มัน
ก็ วัดเลยแพ้เยอะก็เยอะไปก็เอ
อืม
โอ้โห
าใจแฟนๆดีกว่า
อืม
ผมว่าต่อให้แพ้เยอะแล้วเล่นเกมรุกนะครับแก้เกมเลยเนี่ยแฟนบอล
อืม
ดี
เข้าใจเพราะว่า
ดีกว่า
ครับ
ด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยมันต่างกันมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
เป็นผมก็เอาแม็กควายออกแล้วก็ส่งมาคัสแรดฟอร์ดลงมาเลย
ผม
คือแฟนบอลน่าจะมี
นะเอาแรดฟอร์ดลงมาเลย
เรียกว่าน่าจะเผื่อใจในเรื่องของเอ้ย
ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกใช่ผมเห็น
คือถ้าบุกสู้แล้ว
แล้วผมปรับอีกตัวหนึ่งวันนี้ผมพูดตรงๆนะแม็กเฟรดอะสกอตแม็กโทมิเน่กับเฟรดไม่มีเฮียอะไรเลย
ด้วย
ไม่มีอะไรเลยเออไม่ก็ไม่เจอบอลนะนะ
ทำอะไรไม่ได้ครองบอลเก็บบอลก็ไม่ได้นะช่วยเบรกเกมก็ไม่ได้
อ่า
เออไม่ แน่นะพี่เพราะว่าปะเกีย
นะฮะ
แมคโทมิเนเดินกระโผลกกระเพกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วนะ
อ๋อแล้วก็
มีนะมีโอกาสนะ
ลินเดเลิฟเลยนะลินเดเลิฟเหมือนจะเจ็บๆนิดนึงนะ
ไม่ใช่อะไรคุณโบ๊ท กุย
ครับ
สมมติเมื่อกี้โบ๊ทเขาบอกว่าแม็กทอมเจ็บแม็กทอมไม่สมบูรณ์
อ่า
เอาออกกูเอาแม่งเอามาติดลงมา
ใช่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 คิดเหมือนกัน คิด
แน่นอนเลย
มันเอามาครองบอลตรงกลางช่วยเกมรับไปก่อนจริงๆเอาฟานเดอร์เบกลงมาเลยให้ขึ้นหน้าไปได้ด้วย
ฟานเดอร์เบกว่าไม่ได้ลง
สอดขึ้นไปข้างบน
เอ้ยไม่แน่นะอาจจะได้ลงก็ได้ ก็พวกแรดฟอร์ดอะไรตัวสำรอง
ผมเปลี่ยนนะคุณดุย3ตัว
เอาผังผู้เล่นขึ้นมาหน่อยดูตัวสำรองหน่อย
ผมเปลี่ยน 3คนเลย
อ่า
เปลี่ยนแบบบิ๊กหอย เปลี่ยนทีเดียว3คนไม่ต้องกลัวเจ็บ
ทีละสามเลยเหรอพี่
เปลี่ยนทีเดียว3เลย
ใครบ้างครับ
เอาแม็กควายออก
แม็กควายออก
ปรับเป็น 4-2-3-1 ก่อนนะ
อ่า
เอาแม็กควายออกเอาแรดฟอร์ดลงมานะครับเอากลางแม็กทอมออกไปตัวหนึ่ง
อ่า แม็กทอม
เอาดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงมาเพราะมันยิงประตูได้มันขึ้นมายิงประตูได้
อ่า อ่า อ่า
แล้วผมเอาวันวิสก้าออกผมเอาซานโชลงมาแม่งเลย
อุ้ย โอ้โห แล้ว
ให้เล่นเป็นแบ็คแม่งเลย
ก็มี กรีนวูดด้วยถูกไหมกรีนวูดเล่นหน้าขวาซานโชเล่นแบ็คขวาไปเลย
เล่นแบ็คขวาไปเลย
โรนัลโดหน้าเป้าใช่ไหม
สรุป 5-0 อีกสัตว์
เพราะว่าโฟเดนก็เจาะตรงซานโชนั่นแหละพี่
แล้วก็เปลี่ยน2คนก่อน
สองคนก่อนนะสองคนก่อน
ซานโชเดี๋ยวเขารอก่อน
แต่ผมว่าก็เป็นไปได้แหละมันไม่งั้นมันรับอย่างเดียวอะรับอย่างเดียวจริงๆนะแล้วเกมมัน
อืม มันรับต่ำไปมันรับต่ำไป
ใช่รับต่ำโอ้แต่ว่าก็
อีกวิธีหนึ่งคือเขาอาจจะคาระบบคือจริงๆระบบหลังสามก็เล่นเกมรุกได้นะฮะมันไม่เกี่ยวกับว่าหลังสามจะไปเล่นเกมรับ
ครับ ใช่ไม่เกี่ยวถูก
นะฮะหรืออาจจะเอาถอยเอาสกอตแม็กโทมิเน่ไปแทนเซนเตอร์แบ็กสักคนหนึ่งเอามิดฟิลด์ที่เล่นเกมรุกได้ดีเนี่ยลงมาตรงกลางสักคนหนึ่ง
มันอยู่ที่ อืมอืม
ก็ได้แล้วก็เอาวันวิสก้าออกเอาซานโชลงมาเล่นเป็น
อืม
วิงขวาวิงแบ็กขวาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
นะฮะ
หรือจริงๆแล้วมันอยู่ที่
อืม
วิธีการที่นักเตะมาเล่นถ้า11คนชุดเดิมแหละแต่ว่าเปลี่ยนว่าทัศนคติว่าเฮ้ยแทนที่จะรับมาเล่นรุกเนี่ย มันก็น่าจะทำได้นะเพียงแต่ว่ามัน
ก็ได้ทำได้ก็ มันเป็นเรื่องปกติที่ว่าหลังสามไม่จำเป็นต้องเล่นเกมรับนี่ใช่ไหมหลังสามก็เล่นเกมรุกได้
ใช่ใช่ ใช่ เฮ้ยอะไร
นะฮะ
นี่จะครึ่งหลังจะเตะแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย
เนี่ยนั่นคือสิ่งที่โค้ชต้องออเดอร์
อ่า
โค้ชต้องออเดอร์กับนักเตะว่าเฮ้ย
แต่อยาก
ขยับขึ้นหน่อยนู่นนี่นั่นหน่อยแล้วก็วิธีการเล่นที่ซ้อมมา
เออ เออบุกใส่บ้างเพราะแมนซิตี้เนี่ยเวลาโดนบุกหนักๆใส่ก็เป๋เหมือนกันนะ
ยังไง คือ คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจนะโอเค
ครับ
ผมอาจจะไม่ได้แบบเก่งกว่าโซชาไม่ได้
อ่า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 
pro license เหมือนโซชานะแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่า ทำไมคุณเล่นหลังสามมีวิงแบ็ก แล้วมีคู่มิดฟิลด์ตัวรับ
อ่า
แล้วทำไมยังต้องเล่นรับต่ำ
อ๋อ
get ป่ะมันเหมือนกับว่าเวลาเล่นหลังสามแล้วมีกลางสองแล้วเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
วิงแบ็กคุณเนี่ยแทบไม่ต้องลงมาเซตบอลก็ได้นะ
อ่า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 ใช่ใช่
เพราะว่าคุณมีหน้าคู่เพราะฉะนั้นริมเส้นคุณไม่มี
มีแล้วอ่าอ่าอ่าถูกถูก
พอริมเส้นคุณไม่มีวิงแบ็กคุณอ่ะไม่ต้องลงมาเซตบอลก็ยังได้ขึ้นไปยืนปักไว้ดิ
อ่า อ่า
คือขึ้นไปยืนปักไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่คุณเซตบอลจากข้างหลังอ่ะคุณมี3เซนเตอร์กับ2มิดฟิลด์อ่ะคุณมี 5ตัวแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อืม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 
คุณจะเอาแบ็คถอยลงมาต่ำเพื่อมาช่วยเซตอีกทำไมทำไมแค่เซนเตอร์3คนกับมิดฟิลด์ตัวรับ2คนมันยืนไม่ได้หรอวะ
อืมอืม อืมอืมอืม
สิ่งนั่นคือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ
อ่าอ่า แล้วครึ่งแรกที่เห็นมันก็เป็นแบบนี้นักเตะเดิน เอ้ยนักเตะแมนยูไนเต็ดเขาไม่ได้เดินลงมานะพี่เขาวิ่งลงมาเลยนะ
ตรง
เขาดูคึกคักมากเลยนะพี่ดูเหมือนกับว่ากระเฮี้ยนกระหือรือที่จะมาเตะครึ่งหลังแล้วอ่ะ
ก็ช่วงเข้าใจว่าช่วงพักครึ่งเนี่ย
ครับ
คงโดนโซชาใช้ไดร์เป่าผม
โอ้โห
พวกเรา
นี่คือ
น่าเครียดมากเลย
วิ่งขึ้นหน่อยพวกเรา
นี่ใจแบบผมเหรอพี่
อะ
นี่ใจแบบผมแล้วเหรอพี่
เอาไดร์เป่าผม
โอ้ถ่านกำลังจะหมดแล้วล่ะ
มีเอาหน่อยนะลูกมีไหมเอา
เนี่ย
เอาหน่อยนะลูก
หน่อยนะลูก
เฮ้ยเขาวิ่งเขา
อย่ากลัวเจ็บนะ ต่อบอลกันดีๆแม่นๆหน่อย
นี่ไงพี่
นะเปลี่ยนซานโชลงมาเลย
มาแล้วเจดอนซานโช แทนใคร
เดี๋ยวดูใครเอาใครออกผมว่าเอากองหลังออกสักคนหนึ่ง
ผมว่าแทนกรีนวูดก็เป็นไปได้
ผมว่าเอากองหลังออกผมว่าเอากองหลังออกคนหนึ่ง
กองหลัง ถ้าแทนกองหลังนี่ทำยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยแหละเซนเตอร์ใครสักคนอันนี้เรายังไม่รู้นะฮะ
อ่า
ตอนผมดูนี่ยังไม่รู้
อันนี้ที่เขาดูอ่ะ
อ่า
เขาดูเพื่อว่าเวลาเกมลุกเกมรับกับเกมลุกเวลายืน set piece
อ่า อ่าอ่าเออ
มันจะ เป็น logbook
ที่เราจะเห็นว่าโค้ชจะให้ดูอ่าอ่าอ่า
เหมือน NFL เพราะว่าถ้าสังเกตว่าคนที่จะมาติวอ่ะจะเป็นส่วนใหญ่เป็นโค้ช
อ่า
set piece หรือว่าทีม
อ่าอ่า
staff ว่าเวลาเกมรับยืนแบบไหนเกมรุกยืนแบบไหนคือก่อนหน้านี้มันเคยมีคลิปหลุดในโซเชียล
อ่า อ่า
ครับ
ที่บอกว่าดูดิโซชาแม่งให้กรีนวูดแก้เกมเองจำได้ไหม
เออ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 
บอกว่าเฮ้ยคุณทำความเข้าใจใหม่
เลือกเออเออเออ
นี่คือการยืน
อ่า
รับและลุกเวลาเล่น set piece
อ่าอ่าอ่านะอันนี้ก็เป็น
นะ อย่า
มีฝนตกลงมาด้วยนะฮะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ข้อมูลเพิ่มเติม อ่ะ เดี๋ยวระหว่างที่ผมอ่านเดี๋ยวพี่จอมดูแล้วกันว่าแทนใครนะเดี๋ยวเกม
เห็นไหมเอาใบยี่ออกเห็นไหมเอาแล้วเอาใบยี่เอากองหลังออก
แทนไบยี่นะครับ เอาละ เดี๋ยวดูเกมครึ่งหลังกันนะครับ
ปรับครับ
K Plus โอนเงินต่างประเทศนะครับใครที่โอนเงินต่างประเทศตอนนี้ผ่านมือถือกันได้แล้วนะครับแค่เปิด
เอาเล่นซ้ายเลย
K Plus ของกสิกรไทยแล้วเลือกโอนเงินก็จะมีปุ่มโอนเงินต่างประเทศให้เลือกนะครับกดเข้าไปก็ทำตามขั้นตอนแค่นี้โอนได้ละสะดวกไม่ต้องไปที่สาขาแล้วก็ปลายทางได้เงินแบบเรียลไทม์นะครับไม่เกิน3วันทำการค่าธรรมเนียมก็ถูกนะครับ250 บาทสำหรับสกุลทั่วไป 1,288 บาทสำหรับโอนไปญี่ปุ่นนะฮะถือว่าถูกมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะโอนไปต่างประเทศด้วยเรื่องอะไรเนี่ยใช้ K Plus โอนได้นะครับตอนนี้โอนได้13สกุลเงินหลักๆแล้วข้อมูลเพิ่มเติมดูได้กสิกร bank.com หรือจะเป็นแอดไลน์ Official ของ KBank Live นะครับ
ครับผมก็
เกมเริ่มแล้วนะครับแทน
ซานโชน่าจะเล่นซ้ายกรีนวูดขวาเหมือนเดิมแล้วผมขอบอกตรงนี้อย่างนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
เอาไบยี่ออกแล้วเป็นแม็กควายคู่กับลินเดเลิฟบอกได้คำเดียวครับว่า
ครับว่า
ชิบหายนะฮะ
ทำไมเขาเลือกซ้ายแล้วทำไมเขาไม่เลือกแรชฟอร์ดครับ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจแรชฟอร์ดอาจจะยังไม่สมบูรณ์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อาจจะยังไม่สมบูรณ์
โอเค
ซานโชมาเล่นปีกซ้าย
โอเค
อ่ะโอเคอาจจะดีก็ได้นะอ่ะไปดูบอลกันในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะแล้วก็กลับมาคุยกันหลังจบเกมครับ